นี่คือรั้ว
แล้วก็
พื้นนี่นะฮะโบสถ์ข้างใน
นะฮะโบสถ์ข้างในครับ
โบสถ์อยู่
หน้าโบสถ์อยู่นี้
แวบแรกที่เห็นครับ ครั้งแรกที่มาเห็น
ใจที่เคยจะเสร็จหรือไม่เสร็จหนอเนี่ย พอลงจากรถแล้วเห็นอย่างเงี้ยต้องตะโกนเรียก คณะกรรมการทั้งหมดเฮ้ยมาดูงานของเราแค่นี้แล้วดีจังเลยทุกคนก็ขนลุกกันหมดเลยเพราะว่าปวดท้อง <laughs> น่าดูไหม
คือ รอมา3 ปีแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> รอมา3 ปีแล้วครับเนี่ย
ถึงจะเป็นอย่างนี้
มันอิ่มใจมากกว่าบ้านเราที่สร้างตอนหนีน้ำท่วมเยอะหลายร้อยเท่าเลย โอ้โหเยี่ยมจริงๆ
เราก็เลยต้องสร้างสูงขึ้นใช่ไหมคะกลัวน้ำท่วม
สูง น้ำท่วมครับ <laughs> ขยาดเหรอนี่ขนาดบนเขาแล้วนะดูรอบๆครับเนี่ยจะเป็นทิวเขาแล้วต่อไปเนี่ยจะเป็นวัดที่น่ารักมาก
ขยาด
ทุกคนถามความรู้สึกของพี่ดุ๊กพี่เด็กผู้ร่วมงานตั้งแต่ต้น แรกมาได้เลยทุกคนเลยครับทุกคนจะขนลุกกันหมดเลยดีใจ
นี่เอาเลี้ยงลูกติดริมเสาเนี่ย
เป็นไงดุ๊ก
ครับ
ขนลุกเลยไหมโอ้โหนี่งานของเราเนี่ย
โอ้ยมา
เยี่ยมเลย
ได้ละขึ้น
พอใจแล้วงั้นเรา
อ่ะลุก
เอาแล้วไป
เลิกเถอะ
ไปเถอะ
กลับ
เป็นไงลุก
อ๋อก็รู้สึกดีครับ รอมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
3 ปี ใช่ไหมประมาณ3
ป่าเราหายไปปีนะ
เพราะว่าปีที่แล้วเราไม่สามารถจัดได้ในวันน้ำท่วม
อ๋อน้ำท่วมเราไม่นับ
เราทิ้งเลยอ่ะ
ไงครับ
เราไม่นับน้ำท่วม
ก็เลยรู้สึกว่า
การทิ้งของเราที่วัดนี่เป็นไงนะครับ
อะไรนะครับพ่อ
อะไรนะคะ
การที่เราทิ้งไม่มาทอดกฐินที่วัดเป็นไงติดค่าอะไรไว้บ้างฮะ
<laughs> ค่าไฟเท่านั้นเองครับพ่อ
ติด ค่าไฟ
แล้วค่าไฟ
<laughs> จริงๆเรื่องจริงอะค่าไฟก็
แต่ว่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าก็เรียบร้อยเพราะว่ามีหลักฐานจากทางวัดส่งมา <laughs> ว่าถูกตัดไฟ
ถูกตัด
เพราะว่าช่วงที่น้ำท่วมก็เราก็เห็นว่าเป็นช่วงที่ทุกคนลำบากต้องดูแลตัวเองนะครับเราก็เลยไม่ได้ จัด
เราเองก็ลำบาก
เพราะฉะนั้นก็เลยเว้นวรรคไป1 ปีแต่ปรากฏว่าเมื่อเรากลับมายืนอยู่ตรงนี้ เราก็ได้เห็นความคืบหน้านะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมที่ ร่วมทำบุญกับเราเนี่ยจะได้รู้สึกว่าชื่นใจเหมือนกับที่เรารู้สึก
สักทีนะ
ค่ะถ้า
ทัน
สักที
ที
ที
ที่เห็นว่ามันหล่อแหละหล่อแหละเนี่ยเอ้ยมันก็ทำจริงนะคะนี่เริ่มต้นแล้วนะดีใจมากมันก็
มันนี่ใคร
มันนะ
ข้าเจ้า
<laughs>
<laughs> คุณนะจ๊ะ
ชมภาพบรรยากาศครับ
ชมเลยค่ะเชิญชมเลยค่ะ
ครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าพอ
ยัง
อ้าวเหรอ
ยังไม่เสร็จ
ค่ะ
ก็ ถือว่าคืบหน้าไปเยอะหลังจากที่วางศิลาฤกษ์แล้วก็เว้นวรรคไป
นี่